ปัญหาที่ต้องเจอนะครับคนที่ซื้อมังกี้มาก็จะมีนี่ โซ่หย่อนทุกเดือนเลย รถคันนี้ใช้งานตลอดนะครับ ขับไปทำงานทุกวันเลยนะ เดี๋ยวให้ดู เลขไมล์นะว่า ขับมาเกือบสองปีเท่าไหร่กิโลนะเดี๋ยวให้ดูกันแบบนี้ เลขไมล์คันนี้ก็หกพัน สี่สิบโลแล้วนะครับ นะครับที่เราใช้มา ถ้าครบเดือนเก้าก็สองปีพอดีนะครับ ปัญหาที่เราเจอบ่อยๆก็โซ่ โซ่มันชอบหย่อนนะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู ว่าหย่อนแค่ไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหาไม้ก่อน เนี่ยนะโซ่ เราก็ตั้งทุกเดือนเลยนะ ตั้งโซ่ทุกเดือนนะมันก็ตั้งจนสุดเลยนะ ตั้งโซ่บ่อยนะ ปัญหาที่เราเจอนี่ก็คือโซ่ ตัวมังกี้เนี่ย น่าจะเป็นทุกรุ่นแหละมั้ง เป็นทุกรุ่นแหละ ไม่ว่าจะปีไหน ไม่ว่าจะสี่เกียร์หรือห้าเกียร์ คันอื่นก็น่าจะเป็นเหมือนกันแหละคิดว่าปัญหาเนี้ย อืมปัญหาโซ่หย่อน แล้วที่สำคัญด้วย เสือกไม่มีขาตั้งคู่ด้วย <laughs> ไม่มีขาตั้งคู่นะทุกคน ไม่แค่ แค่ขาตั้งตัวเนี้ยข้างๆกันนั้น ไม่มีนะ ดูด้านล่างโล่งๆนี่ ไม่มีขาตั้งคู่นะ เออ ปัญหาที่เราเจอนี่โซ่ ทุกคันต้องเจอแหละถ้าใคร จอกอ่ารถ Honda Monkey นะของเราเป็นสีเขียวนะตัว Limited สองร้อยคันมีผลิต สีเขียวนี่สองร้อยคัน ที่ทุกคนต้องเจอเลยเวลาออกรถ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็ ตั้งไปก่อนเดี๋ยวเราจะสั่งโซ่อ่า ดี ไอ ดี มา เดี๋ยวค่อยรอเปลี่ยนโซ่เอา เวลาเราตั้งก็ยากด้วยไม่มีขาตั้งคู่ อุปกรณ์ไม่มีประแจไม่มีด้วย นะเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ เนี่ยนะทุกคนเออขาตั้งคู่ไม่มี เวลาตั้งโซ่ตั้งอะไรเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรก็ยากนะ อ่ามันไม่มีขาตั้งคู่ ไม่มีสตาร์ทเท้า สตาร์ทเท้าก็ไม่มีนะ เนี่ยตรงนี้เห็นนะโล่งๆเลย สตาร์ทเท้าไม่มีมีแต่สตาร์ทมือ แล้วก็พักเท้าหลังนี่ ซื้อใส่เองนะเนี่ย พักเท้าหลังนี่ซื้อใส่เองนะ ออกรถมาไม่มีให้นะตัวนี้ ปัญหาที่ทุกคนต้องเจอก็ปัญหาที่ ปัญหาแรกเลยเราเปลี่ยนเนี่ย ตัวชุดโหลดหน้า ชุดโหลดหน้าเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนนะ กางเกงเลอะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชุดโหลดหน้าตัวนี้ มันเป็นชุดโหลดอย่างนี้นะ เนี่ย ชุดโหลด เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนแล้วก็ ก็กันได้ระดับหนึ่ง ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคนไหนไม่เปลี่ยนนะมันจะอยู่สูงประมาณนี้เลย เดิมๆมันจะอยู่สูงประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ปัญหาแรกจะเจอนะ ตัวบังโคลนหน้า แล้วก็ที่เจอก็โซ่ โซ่จะหย่อนบ่อย ต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่ ชุดโซ่สเตอร์นี่ต้องเปลี่ยน นะเราเจอแล้วปัญหาที่เราใช้มาเกือบสองปี นะตัวโซ่ แล้วก็ปัญหาต่อไป นี่ ป้ายทะเบียนเสียงดัง นี่ป้ายทะเบียนเนี่ย คนไหนที่ขับมังกี้จะรู้ ป้ายทะเบียนนี่ขับนี่เสียงดังมากเลย ดังไม่พอนะ มันชอบขาดด้วยป้ายทะเบียน อันเนี้ยอันที่สี่แล้วนะ ป้ายเนี้ยอันที่สี่นะที่เราเปลี่ยนเนี่ย สามอันนะขาดหมดเลย ขาดตำแหน่งเดียวกันเลย เพราะว่าหัวยึดมันจะมีแค่สองจุดเอง น็อตยึดตัวป้ายทะเบียน นะเนี่ย ตัวนี้อันที่สี่แล้วนะเนี่ยป้ายทะเบียนยังไม่ถึงสองปีเลยนะ เดี๋ยวเราจะ <coughs> ไปตั้งโซ่ เดี๋ยวให้ที่ร้าน ซ่อมรถร้านประจำเราตั้งโซ่ให้ นะครับปัญหาที่เราเจอ โซ่หย่อน แก้ง่ายๆก็ เปลี่ยนใหม่เลย ดี ไอ ดี ทั้งชุดไปเลย โซ่สเตอร์ หรือเปลี่ยนแค่โซ่ก็พอ เดี๋ยวเราไปให้ช่าง เปลี่ยนกันเลยครับแล้วก็สรุปค่าใช้จ่าย วันนี้เราจะเสียกี่บาท เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับเดี๋ยวรอช่างว่างแป๊บหนึ่งนะครับ
ขนาดเวฟป้าแค่แสนสองเอง ที่ยาง ยางนี้เท่าไหร่ครับยางหน้า ล้อหน้าเก้าร้อยแปดสิบบาท
โซ่ได้มาตั้งทุกเดือนเลยนะ <laughs> ได้ไหมใส่ตัวนั้นได้ไหม
อันนี้สี่สองศูนย์ ไม่ได้
ไม่ได้
นี่มันเล็ก
ตัวนี้มันเล็กกว่า ก็ว่าจะเปลี่ยนโซ่ใหม่ไปเลย
จะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนยกชุดเลย
โซ่สเตอร์นะ
ใช่
ทั้งชุดเลย
แม่ต้องเทียบไว้รูใหญ่
ราคามันเท่าไหร่พี่ทั้งชุด
ไม่รู้ตัวเนี้ยตัวนี้ต้องเอาไปเทียบมันเป็นรูใหญ่
อ๋อ
ถอดแต่เตอหลังไปเทียบอย่างเดียว เตอหน้าใช้ด้วยกันได้หมดตระกูล Honda เรียบร้อย
เรียบร้อยไม่ถึงสองนาที นี่ นี่หลังจากที่เราตั้งเสร็จแล้ว ตั้งโซ่เสร็จแล้ว เรียบร้อย ใช้เวลาไม่ถึงสองนาที ที่ร้าน นะ ตั้งเสร็จแล้วก็หยอด น้ำมันเรียบร้อย นะ เมื่อกี้ถามช่างที่ร้านอยู่ ว่าต้องเอารถไปจอดแล้วก็ ถึงจะสั่งตัวโซ่นี้ได้เพราะว่า โซ่ที่ร้านมีอยู่ แต่ไซส์จะเล็กกว่านี้ ไอ้ใหญ่กว่านี้เพราะว่าสเตอร์ตัวนี้มันใหญ่กว่า พวกเวฟพวกอะไรของเวฟมันจะ เล็กกว่า ถ้าเอารถไปจอดไว้แล้วก็ไปซื้ออะไรครับ เราจะเปลี่ยนโซ่ใหม่โซ่แล้วก็สเตอร์ ของแบรนด์ ดี ไอ ดี นะครับ นี่ สภาพที่เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณนี้เลย นี่ ไม่ได้เปลี่ยนดิตั้งโซ่ใหม่ ตั้งโซ่แล้วก็หยอดน้ำมัน นะ อยู่ประมาณนี้แหละ สรุปค่าใช้จ่ายวันนี้ก็ ค่าช่างที่ว่าตั้งวันนี้ก็ ไม่ถึงสองนาทีนะ ดูละไม่ถึงสองนาทีแล้ว ค่าบริการก็ยี่สิบบาท นะ ก็จบปัญหาไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ยังไม่ขาดยังไม่หายขาด ต้องรอเปลี่ยนโซ่แล้วก็สเตอร์สเตอร์หลัง นะเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง เวลาเราเปลี่ยนเดี๋ยวเราลงคลิปอีกทีหนึ่งนะ